สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตน้องหมาข้างบ้านกัน คือผมเนี่ย ไปต่างจังหวัดมา2 อาทิตย์นะครับ ทีนี้ก็อยากจะรู้ว่า พอไม่เจอกัน10 กว่าวันแล้วเนี่ย หมาน้อยมันจะยัง จำเราได้หรือเปล่า แล้วมันจะโตขึ้นแค่ไหน เดี๋ยวดูสิอยู่บ้านนี้หรือเปล่า ทุกทีมันก็จะวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะครับ ไม่เจอ ถ้าไม่เจอก็ต้องเดี๋ยวดูในซอยว่าจะอยู่ไหม มีซอยเปล่า ไม่มี ไม่เจอ สงสัย ไปเล่นกันที่อื่นแล้ว สงสัยมันไปเล่นกันที่อื่นวันนี้ก็ ไม่ได้เห็นนะครับ น่าใช่นี่อันนี้แม่มัน อ้าวมานี่แทนอ๋อยังไงลูกอ๋อ อ๋อคิดถึงคิดถึงอ๋อไงลูก โหตัวยืดขึ้นเยอะเลยฮะ อือ หือ มาไงลูก มียองมังหลังด้วยฮะ มียองมังหลังด้วยเอาไงคุณแม่ ไงครับ มาน้อยเอ้ย ตัวหนักแล้วเนี่ยยกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย จะเอ๋ ว่าไงลูก นอนหน่อย นอนหน่อยเลย ว่าไงครับ ว่าไงครับน้องครับ น้องครับว่าไงครับ เอ้ย เอ้ย ไปแล้ว